หมายเลขห้านะคะ คนที่ได้หมายเลขห้านะคะ จริงๆแล้วเลขนี้ค่ะ เป็นเลขที่เป็นเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการเหตุผลตรรกะสติปัญญา ตรงไปตรงมาชัดเจนมีคุณธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครไม่ยอมคน โอ้โห แล้วที่สำคัญที่สุด เป็นคนที่ชอบแนะนำคนอื่นเป็นคนที่ให้ความรู้ ผู้อื่นนะคะหยิ่งทะนงเชื่อมั่นในตัวเอง ฟังนะคุณฟังดูดีเนาะ ครูจะบอกแบบนี้ค่ะ หมายเลขห้าจริงๆแล้วอ่ะเป็นหมายเลขแห่งภาวะความ ความรู้เยอะตรรกะเยอะ เชื่อคนยาก นะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงจริงๆเป็นคนที่แทบไม่ฟังใครด้วยซ้ำนะฟังแต่สุดท้ายก็ค้านเข้าใจเนาะไม่ค้านตรงๆแต่ก็ค้านเพราะคนหมายเลขห้าเป็นคนตรรกะเยอะมากนะคะคุณลองไปดูเนาะไอ้พวกสายวิชาการนักวิทยาศาสตร์ พวกที่หาข้อมูลหาแหล่งข้อมูลหาความรู้คือ ที่พูดมาเนี่ยมันจริงว่ากูต้องไปหาก่อนแบบนี้ค่ะพวกนี้เลขห้าทั้งนั้นค่ะพวกตรรกะเยอะเชื่อยากอะไรแบบนี้ค่ะแต่จะบอกนะพวกหมายเลขห้า ถ้าพอได้เชื่อ เชื่อเป็นเป็นแบบเชื่อแบบสุดพลังเลยนะอันนี้คือคนหมายเลขห้านะเพราะเขาเป็นแบบนั้น ที่เขาเชื่อสุดพลังเพราะเขาไม่ได้เชื่อคนอื่นนะเขาเชื่อตัวเองเพราะเขาไปหาข้อมูลมาเห็นไหมหมายเลขห้าเป็นแบบนี้ค่ะเพราะตรรกะจะเหนือเหตุผลทั้งหมดคือมีตรรกะใครจะเอาเหตุผลมาร้อยแปดอ๋อเหรอเออใช่แต่ไม่ค่ะไม่ได้เชื่อเลยมันเชื่อไม่ได้ใจมันเชื่อไม่ได้อะค่ะเพราะมันเป็นคนที่ใจมันมีตรรกะมีความแบบค้านค้านตลอดอะค่ะถ้าไม่ใช่แต่ถ้ามีคนมาพูดแล้วแล้วโอเคเรามีข้อมูลเราเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วมันตรวจสอบได้แล้วเราเคยไปศึกษามาแล้วเราไปดูมาแล้วมันใช่คุณเชื่อแบบสุดจิตเลยอันนี้คือคนหมายเลขห้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเขามีข้อมูลในตัวเขาอยู่แล้วหรือเขามีความรู้อยู่แล้วอะค่ะเขาจะสุดพลังเลยนะเขาจะแบบใส่เต็มจัดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่เชื่อคุณคุณอย่าไปเสียเวลากับคนเลขห้านะเชื่อฉันเถอะเชื่อฉันเถอะนี่โอ้มันไม่เชื่อนะคะ จะแบบมันต่อต้านเลยประมาณนั้นนะคะ